สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ หนึ่งวันก่อนที่ตลาดจะเปิดเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำแล้วหาจุดเข้าจุดออกออเดอร์ไปด้วยกันนะครับ ว่าเราจะเล่นตรงไหนได้บ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนใน time frame week นะครับ time frame week เนี่ย ที่ผมได้บอกไว้เมื่อวานว่ามันได้มีการชนแนวต้านของมันแนวต้านสุดท้ายของ time frame week สำเร็จแล้วถูกไหมครับตรงนี้ เท่ากับตอนนี้ time frame week ไม่มีแนวต้านแล้วนะครับ นอกจากนอกเสียจากแท่งใหม่ที่มันจะเปิดในพรุ่งนี้ในสัปดาห์หน้าก็คือ เปิดมานะครับ ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วก็กดตัวลงเป็นแท่งแดง จากนั้นก็ปิดเป็นแท่งแดง อันเนี้ยก็คือมันจะมันจะสร้างแนวต้านใหม่ขึ้นมา สร้างแนวต้านสูงขึ้น ถูกไหมครับ อันเนี้ยก็คือเป็นแนวต้านที่จะเอาไว้ล่อ sell ในอนาคต เพราะแนวต้านนี้ได้ถูกใช้แล้ว แล้วก็สามารถชนแนวต้านนี้สำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นแนวต้านเนี้ย ไม่ต้องใช้แล้ว แต่เราต้องไปดูว่า week จะสร้างแนวต้านใหม่ให้เราไว้ใช้หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะแค่มีการเนาะสำหรับ week อาจจะมีการเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมา ถึงไส้นี้ แต่ไม่ถึงแนวรับ แล้วก็มีการดึงกลับแล้วยกตัวขึ้นไปต่อ แล้วไปชนแนวต้าน day ที่เป็นใกล้ๆปลายไส้ของแนวต้าน week เห็นไหมที่ที่เป็นใกล้ๆปลายไส้ของ week นะครับ ไม่ใช่แนวต้าน week เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะ ถ้ามันต้องการที่จะไปต่อนะครับ ถ้าสัปดาห์หน้ามันต้องการที่จะไปต่อแล้วไปอย่างรวดเร็ว สัปดาห์หน้ามันจะมีการเปิดแท่งใหม่มานะครับ กดตัวลงมาก่อน ถึงไส้นี้ ถึงไส้นี้หรือถึงไส้นี้ก็เป็นไปได้ กดตัวลงเคลียร์ ถึงไส้นี้แล้วเคลียร์ volume ฝั่ง buy มาอย่างหนัก หลักสี่ห้าพันจุดก็เป็นไปได้ กดตัวลงมาก่อน ถึงไส้นี้เนี่ยถึงไส้นี้หนึ่งไส้สองไส้แล้วก็สามไส้ จากนั้นอาจจะดึงกลับ ดึงกลับไปยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียวแล้วท้ายที่สุดแล้ว ชนต้าน day เห็นไหมไล่ชนต้าน เอช โฟร์ ที่มันได้สร้างทิ้งไว้สร้างไว้เห็นไหม เอช โฟร์ day แล้วก็ เอช โฟร์ ไล่ชนต้านไปแล้วล่อ sell แล้ว break ไปเลย ก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียวเลยนะครับ กดตัวลงเป็นแท่งแดง จากนั้นมีการดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียวแล้ว break ไปก็เป็นไปได้ นะครับ เพราะถ้าถ้ามันจะ break ไปมันก็ต้องไปกดไปชนที่แนวต้าน ทั้ง เอช โฟร์ ทั้ง day แล้วล่อ sell แล้ว break ไปเลยก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟยังไม่ต้องการที่จะ break กราฟอาจจะมีการยกตัวขึ้น แต่ไม่ชนแนวต้าน เอช โฟร์ หรือแนวต้าน day อาจจะมีการยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ชน เอช โฟร์ กับ day จากนั้นก็มีการกดตัวลงมานะครับ ดึงไส้กลับกดตัวลงมาอย่างหนักเป็นแท่งแดง แล้วไล่กดตัวลงมา sideway ลงมาเรื่อยๆ ล่อ buy มาเรื่อยๆ แล้วในขณะที่ล่อ buy มาก็สะสม volume ฝั่ง sell ล่อ sell ถูกไหมเพราะว่ามันก็จะมีคนที่ follow sell ลงมา มันก็จะล่อ buy มาเรื่อยๆนะชนรับใน time frame เล็กล่อ buy ชนรับใน time frame เล็กล่อ buy ชนรับใน time frame เล็กล่อ buy มาเรื่อยๆ ลงมา แล้วจากนั้นก็อาจจะมีการ ชน ชนที่ไส้แล้วก็เบรกลงมาอีก แต่ไม่ถึงแนวรับ week กับแนวรับ สองพันเจ็ดร้อย จากนั้นอาจจะมีการปิดแท่งเทียนเป็นแท่งแดงและพร้อมกับสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy เห็นไหมตรงนี้อาจจะปิดเป็นแท่งแดง แล้วสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นไปชนต้าน เพราะฉะนั้นมันอาจจะกดตัวลงมาแล้วปิดเป็นแท่งแดงสร้างแนวต้านใหม่เอาไว้รอ sell อีกในอนาคตถูกไหมพอแนวต้านมันสูงขึ้นปุ๊บแปลว่ามันก็มีการปรับฐานราคาแล้ว เพราะมันได้ชนสำเร็จแล้ว แต่แค่ยังปิดไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นมันก็มีการปรับฐานราคาขึ้นแล้วในระดับหนึ่งถูกไหม แล้วถ้ามันไปสร้างฐานราคาใหม่ก็คือกดตัวลงมา แล้วปิดเป็นแท่งแดงแล้วสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วยกตัวขึ้นไป อันนี้ก็คือเป็นการสร้างปรับฐานราคาใหม่ด้วยเห็นไหมทำแนวต้านสูงขึ้น แล้วก็ทำแนวรับสูงขึ้นไปเลย อันนี้คือสิ่งที่ week มีสิทธิ์ที่จะทำก็คือ ถ้ายกตัวขึ้นนะครับ ไม่ชนต้าน ไม่ชนต้าน เอช โฟร์ เนี่ย ไม่ชนต้าน Day เนี่ย เราจะหาไม้ sell ดูก่อน แล้วถ้าหากมันชนต้องยอม cut cut เลยเนาะถ้าเกิดเนี่ยยกตัวขึ้นทำไส้ไม่ชนต้านเรา sell sell ได้ลองดูได้ เพราะว่าในขณะที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็มีการสะสม volume ฝั่ง buy อยู่แล้ว แล้วก็ในขณะที่มันยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆ มันมีการสร้างแนวรับมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลามันทุบลงใน time frame เล็ก มันก็จะมีหลายแนวรับให้คน buy เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการทุบลงมาอย่างหนักมาถึงไส้นี้ หรือมาถึงไส้นี้ แต่ไม่ถึงแนวรับนี้ ซึ่งก็เป็นแนวรับใกล้ๆ สองพันเจ็ดร้อย ด้วย แล้วเรามาตีแนวรับกันก่อน ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ตี weekly support ถูกไหมแนวรับ แนวรับ week แล้วเราก็ตีว่าเส้นนี้อาจจะเป็นเส้นที่เอาไว้ใช้ออกออเดอร์ของ week สมมุตินะอ่าตีไว้เลยเป็น supply แล้วก็ไส้นี้ไส้นี้อ่าตีไว้ว่าเป็น supply อ่าพอเราตีว่าเป็น supply เราก็จะรู้แล้วว่าอ่า week อาจจะออกออเดอร์ได้ที่ไหนเนาะกดตัวลงมาถึงไส้แต่ไม่ถึงรับ หรืออาจจะทะลุไส้มาอีก แล้วก็อีกถึงอีกไส้แต่ไม่ถึงอีกรับ เห็นไหมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นรับสำคัญเพราะมันอยู่ใกล้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วสำหรับ week เพราะฉะนั้นเนี้ยที่เราจะเล่นก็คือเราก็ต้องดูประมาณนี้สำหรับ week แล้วสำหรับ day ล่ะอ่าสำหรับ day สำหรับ day ก็เหมือนกัน เห็นไหมมันก็จะเป็นไส้ที่เราใช้ในการออกออเดอร์ได้เหมือนกันสำหรับ day ถ้าเกิด day นะ ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell นะตอนนี้สำหรับ week ก็คือมันเป็นการที่มันแค่กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ใช่ไหมเพราะว่ามันชนแนวต้านสำเร็จแล้วพร้อมขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นมันมีอาจจะมีการกดตัวลงมาเนี่ยสิ่งที่กดตัวลงมาคือพฤติกรรมมันอาจจะเป็นการทำการเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนัก ก็คือถึงไส้นี้ ประมาณวิ่งก็จะวิ่งประมาณห้าหกพันจุด เห็นไหมประมาณ ห้าพัน จุด ห้าพัน สี่ ห้าพัน จุด แต่ไม่ถึงรับ หรืออาจจะถึงไส้นี้ แต่ไม่ถึงรับ แล้วค่อยสร้าง price action กลับตัวขึ้นไปก็ได้ หรือดึงไส้กลับยกตัวไปเป็นแท่งเขียวเลยก็ได้ภายในแท่งเดียวภายในสัปดาห์หน้าก็เป็นไปได้ แล้วเบรกขึ้นไปชน สองพันแปดร้อย ในที่สุด เพราะว่ามันมันเนี่ยมันสร้างแนวต้านอยู่ใกล้ๆ สองพันแปดร้อย เห็นไหมเพราะฉะนั้นพอมันสร้างแนวต้านอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆ สองพันแปดร้อย อ่ะ ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเวลามันไปชนอ่ะมันเบรกไปหา สองพันแปดร้อย ได้ง่ายๆเลย ถูกไหมเพราะเนี่ยคือแนวต้าน week แนวต้าน week ก็คือแนวต้านสำคัญนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยเรามาดูกันใน day อ่ะใน day ก็เหมือนกัน ถ้าเกิด day นะ มันมีการทำ high ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านแล้วของ day ถูกไหม ในกรณีอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาหนักกว่าที่ wick ได้กำหนดไว้เหมือนกัน เห็นไหม มันมีสิทธิ์ที่จะ อย่างที่ผมบอกในคลิปเมื่อวานเนาะมันมีสิทธิ์ที่จะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ใน day แล้วถ้ามันชนแนวรับของ day สำเร็จถูกไหม ถ้ามันมีการสร้าง price action กลับตัวของฝั่ง sell ของ day แล้วมันมีการชนแนวรับสำเร็จ จากนั้นถ้ามันเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ชนแนวต้านของ day ที่มันสร้างทิ้งไว้ เราก็หาไม้ sell ได้ปลอดภัย เพราะฉะนั้นใน week เราเราไม่ต้องเล่นอะไรมากก็ได้ แต่เราดูก่อนว่า day อ่ะ วันจันทร์เปิดแท่งมาเนี่ยมันกดตัวลงชนรับไหม ถูกไหมถ้ากดตัวลงชนรับแล้วปิดอยู่ใต้รับได้มันไม่มันไม่ดึงกลับ เราก็หาไม้ sell จากการที่มันอาจจะยกตัวขึ้น แล้วไม่ชนต้านเรา sell ถ้าหากชนเราก็ต้อง cut เพราะเดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปหาอีกต้านหนึ่ง ถูกไหมมันก็จะต้องไปทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านหนึ่งก็ได้ แล้วเราก็ค่อยไปหา ไม้จากไส้ของอีกต้านหนึ่งก่อนที่จะชนอีกต้านหนึ่งอันนี้คือวิธีการเล่นที่ปลอดภัยกว่าเนาะ เพราะมันเดี๋ยวมันก็จะสร้างแนวต้านต่ำลง ถ้ามันยังบีบเข้ากรอบอยู่ยังไม่เบรกนะ แต่ถ้ามันมีการชนรับแล้วเนี่ย ชนรับแล้วปิดปิดสำเร็จชนสำเร็จ ชนสำเร็จชนสำเร็จก็พอยังไม่ต้องปิดสำเร็จถ้าชนสำเร็จปุ๊บถ้ายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเรา sell แล้วเราก็รอดูว่ามันจะวิ่งได้ถึงไหน อาจจะวิ่งมาได้ถึงแค่นี้เราค่อยสร้าง price action กลับตัวขึ้นไปก็ได้สำหรับ day ถูกไหม อาจจะวิ่งมาแค่ชนไส้ week แล้วเด้งเด้งเสร็จปุ๊บก็ อาจจะชนไส้ week ทะลุมาหน่อยนึงจากนั้นเด้งแล้วก็สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ในในอีกวันหนึ่งถูกไหมพอมันกดตัวลงมาวันหนึ่งเป็นแท่งแดงแล้วสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ในอีกวันหนึ่งปรับฐานราคาขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้าน อาจจะ sideway ขึ้นไปชนต้านที่มันสร้างทิ้งไว้ก็ได้แล้วก็เบรกไปก็เป็นไปได้ ถูกไหมหรืออาจจะกดตัวลงมาถึงนี่แล้วก็ sideway แล้วก็กลับตัวแล้วจากนั้นก็ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ยกตัวขึ้นไปชนต้านแล้วก็เบรกไปก็เป็นไปได้ถูกไหม แต่ถามว่าผมมองว่าถ้ามันจะขึ้นนะตอนเนี้ยมันอาจจะกดตัวลงแค่ทำไส้ถึงตรงนี้แล้วมันขึ้นไปต่อเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ สิ่งที่สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องรอดู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันกดตัวลงถึงไส้เนี้ยแล้วเราตัดสินใจที่จะ buy อ่ะแล้วท้ายที่สุดแล้วมันมาชนรับ เราก็ต้อง cut อยู่ดีถูกไหม แต่ในเมื่อตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันยังไม่ได้ทำไส้ไว้อะถ้าเราไป buy ที่จุดเนี้ยถือว่าเราเรารู้แต่เรา เราเล่นแบบเสี่ยงเพราะตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ทำไส้อย่างน้อยสุดถ้าจะ buy นะรอให้มันกดตัวลงมาชนรับ แต่ไม่แต่ไม่ถึงอีกแนวรับถูกไหม เนี่ยถ้ามันกดตัวลงมาชนแนวรับนี้ แล้วมันเด้งแล้วมันมาเด้งที่ไส้นี้หรือมันแค่กดตัวลงมาชนเอ่อชนรับ แล้วทำไส้ทดแทนมาหน่อยนึง แล้วเราลอง buy ดูก็ได้ถ้ามันดึงกลับถ้าสุดท้ายแล้วมันต้องการที่จะขึ้นไปขึ้นต่อมันไม่สร้าง price action กลับตัวหรือมันไม่ทุบตัวลงต่อ แล้วมันมีการดึงกลับ ดึงกลับไปอยู่เหนือรับก็ได้ไม่เหนือเอ่อไม่เหนือรับก็ได้เราก็ค่อย เช็คดูว่าเราจะปิดไม้ buy ไหมถ้านะถ้าเราจะ buy เราก็ต้องรอให้ buy อยู่ต่ำกว่ารับนี้ถ้าเป็นไปได้ อย่าไป buy ที่ไส้นี้ถ้าไม่จำเป็นถ้า buy แล้วคุณต้องตัดสินใจที่จะ cut ถ้ามันกดตัวลงมาชนรับ เพราะเห็นไหมไส้กับรับเนี่ยห่างกันพันจุดเพราะฉะนั้นถ้าจะ cut คุณก็ต้องรู้ว่าเนี่ยคือ cut แล้ว cut เยอะนะ เห็นไหมตรงนี้เป็นจุดที่เราเล่นไม่ได้แต่ถ้าจะเล่นต้องทำใจนะครับ cut พันจุดแน่นอน มีโอกาสที่จะ cut มากกว่าไม่ cut เพราะว่า มันยังไม่ได้ทำไส้ทดแทนเพราะฉะนั้นเรารอให้มันกดตัวลงมาทำไส้ทดแทนก่อนแล้วเราก็ค่อยดูว่ามันปิดยังไงมันชนยังไง เพราะว่าถ้าเกิดมันกดตัวลงมาแล้วแล้วเราหาไม้ buy จากใต้รับนี้แล้วท้ายที่สุดแล้วมันชนรับนี้สำเร็จคือมันปิดอยู่ใต้รับนี้ไม้ buy เราต้องยอมปิดเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันยกตัวขึ้นหรือ หรือไม้ buy เราก็ทนรอให้มันยกตัวขึ้นเคลียร์เล็กน้อยแล้วปิดเก็บกำไรสั้นๆก็ได้ไม่ต้องเยอะมาก แล้วท้ายที่สุดแล้วถ้ามันทุบ เราก็ต้องรู้ว่าจริงแล้วมันเราหาไม้ sell ได้ถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ชนต้านเพราะว่าถ้ามันกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงแล้วแล้วชนแนวรับสำเร็จ ไม้ buy เราถ้าได้จากข้างล่างเนี้ยเราก็ต้องปิดเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันชนสำเร็จพร้อมลงต่อเพราะฉะนั้นถ้าเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ชนต้านเราก็ต้องหาไม้ sell แล้วเราก็ต้องดูไม้ sell เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นไม้ sell ที่สวนเทรนด์มันต้อง เอส แอล เอส แอล ไว้ที่ ชนเนี่ยแนวต้านเนี่ยถ้าชนแนวต้านเนี่ยเราก็ต้อง เอส แอล ไว้แล้วก็เกิดอีกสี่สิบจุด พอมันชนแนวต้านปุ๊บไม้เราก็จะปิดแค่นั้นเอง อย่างน้อยคือเรา cut ด้วยความที่เรารู้เรารู้ว่าถ้ามันมาชนเราเสียไม้นี้อยู่แล้ว เนาะเพราะว่าเทรนด์มันก็ยังเป็นขาขึ้น แต่ละท้ายที่สุดแล้วมันยกตัวขึ้นไม่ชนต้านแล้วมันกดตัวลงมาเรื่อยๆเนี่ยไม้ sell เราก็จะปลอดภัยแล้วเราก็มารอเก็บกำไรที่ไส้นี้ ถ้ามันมีการย่อเด้งที่ไส้นี้แล้วมันดึงกลับอย่างแรง ไม้ sell เราอาจจะต้องยอมปิด หรือมันมีการกดตัวลงมาแล้วพร้อมกับสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy สำเร็จไม่ต้องสมบูรณ์นะแค่สร้างสำเร็จปุ๊บเรารู้เรารู้ตัวเลยว่ามันมีสิทธิ์ที่จะ กลับขึ้นไปแล้วเราปิดไม้ sell ทิ้งซะ นะครับก็ประมาณนี้อย่างนี้ก็เก็บได้แล้ว สี่ห้าพัน จุด เห็นไหมตรงนี้เนี่ยคือวิธีเล่นที่ถูกต้องปลอดภัยด้วย แล้วเราเก็บได้ไม้ละ สี่พัน จุด สามพัน จุดอ่ะถือว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราเล่นยังไง เรารู้ว่าเราควรเล่นตรงไหน แต่ถ้าท้ายที่สุดแล้วตลาดมันต้องการที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักจริง ๆ มันก็จะกดตัวลงมาทะลุไส้ทะลุไส้แล้วมันล่อ buy ที่ตรงนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแนวรับ week ที่มันสร้างไว้แล้ว ก็จะเป็นแนวรับจุดกลับตัวของ day เหมือนกัน แล้วอยู่ใกล้ๆแนวรับ สองพันเจ็ดร้อย ตรงนี้เป็นโซนที่วางออเดอร์ไว้มากสำคัญมาก เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่กราฟจะกดตัวลงมาล่อ buy ที่แนวรับนี้ ล่อ buy ให้คน buy ถูกไหมอันนี้คือแค่ day นะครับ ล่อ buy หนึ่งรับ ล่อ buy สองรับ แล้วก็ล่อ buy ในในรับของ time frame เอช โฟร์ หลากหลายที่มันสร้างทิ้งไว้เห็นไหมล่อ buy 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 จากข้างบนกดตัวลงมาถึงข้างล่างเนี่ย คนก็จะล่อ buy ไปแล้วเป็นสิบไม้ถูกไหมครับเนี่ยแค่ day ก็สามแล้วหนึ่งสองสามแล้วพอมาชนแนวรับสำคัญแถวๆเนี้ยแนวรับจุดกลับตัวของ day แนวรับ week ที่เป็นจุดบิน แล้วก็แนวรับ สองพันเจ็ดร้อย ตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้ล่อ buy ได้อย่างหนักหนาสาหัสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกราฟมันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาชน สองพันเจ็ดร้อย เลยก็เป็นไปได้ แล้วกดตัวลงเนี่ยกดตัวลงมาอย่างหนัก เพราะว่าคนที่ไล่ buy มาจากข้างบน มันจะโดนมาแล้วเป็นสิบไม้เหมือนกัน ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าแค่ day ก็มีสามแนวรับสำคัญแล้วถูกไหมสามแนวรับสำคัญสี่แนวรับ แล้วก็รวม สองพันเจ็ดร้อย เป็น ห้า แนวรับสำคัญแล้วสำหรับ day เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่เอาไว้ล่อ buy มา ถ้ามันทุบมาอย่างหนักเนี่ย เราต้องมารอดูก่อนว่ามันจะสร้าง price action กลับตัวไหม ถ้าเราจะเล่นเราเล่นแค่ไม้เดียว ในกรณีที่มันทุบลงมาอย่างหนัก ถ้าเราจะเล่น buy เราเล่นแค่ไม้เดียวเหมือนกัน แล้วเรารอดูว่ามันจะชนแนวรับ สองพันเจ็ดร้อย ไหม พอถ้าท้ายที่สุดแล้วมันชนแนวรับ สองพันเจ็ดร้อย มันก็จะลงต่อเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักเช่นกัน แล้วในขณะที่มันทุบอย่างหนักมันก็จะล่อ sell ไปในตัวแล้ว พร้อมกับสร้างแนวต้านที่เอาไว้ล่อ sell ในอนาคตอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนที่มันลงมาอย่างหนักคนก็จะ follow sell อยู่แน่ๆ แล้ว volume ฝั่ง buy ก็จะถูกกดดันให้ cut ทิ้ง ให้ปิดเก็บกำไรให้หมด แล้วก็ปิดให้หมด ก็คือเคลียร์ volume ฝั่ง buy ให้หมด แล้วให้คนเปลี่ยนมาเล่น sell เพราะว่ามันทุบลงทุบลงอย่างหนัก แล้วคนก็จะไป sell ตอนที่มันยกตัวขึ้นไปถูกไหมตอนที่มันสร้าง price action ยกตัวขึ้นไป ชนต้านชนต้านที่มันสร้างทิ้งไว้ใน time frame เอช โฟร์ หรือ day วันก็ได้ สุดท้ายคนก็จะไปไล่ sell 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 ตอนที่มันยกตัวขึ้นไปแล้วไปชนต้านอีกรอบนึงแล้วก็เบรกอันนี้คือสิ่งที่คนเขาจะทำกัน ก็คือ sell ทุกแนวต้าน sell ทุกแนวรับ เพราะฉะนั้นจากข้างบนลงมาถึงข้างล่างเนี่ย ลงมาถึง สองพันเจ็ดร้อย เนี่ย ผมเชื่อว่ามีคน sell แน่ๆแล้ว เจ็ดแปด ไม้แล้วแน่ๆนอน อย่างหนักบางคนก็ sell เป็น สิบ ไม้ก็คือซอยไม้ไม่หยุด ถูกไหมคนก็จะโดนทุกความเสี่ยง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่เอาไว้ล่อ buy ระวังด้วยถ้ามันทุบลงอย่างหนัก เพราะว่ามันจะมีคน buy ที่ทุบแนวรับเนี่ยเยอะๆ เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใน time frame เอช โฟร์ time frame เอช โฟร์ เห็นไหมที่ผมบอก มันเป็นจุดที่เอาไว้ให้ล่อ buy อย่างหนักจริงๆนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตอนเนี้ยในเมื่อ time frame เอช โฟร์ ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แล้ว แล้วมันยกตัวขึ้นมาแล้ว แต่มันไม่ชนต้านถูกไหมมันไม่ชนต้าน เอช โฟร์ เก่าด้วย แล้วมันก็กดตัวลง ตอนเนี้ยมีสิทธิ์ที่มันจะกดตัวลงมาชนรับ ชนรับเนี่ย เนี่ยรับจุดกลับตัวเห็นไหมรับจุดกลับตัว รับจุดกลับตัว รับจุดกลับตัวเห็นไหม มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาชนทุกรับจุดกลับตัวเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันเนี่ยมีสิทธิ์ถ้ามันกดตัวลงมาชนแนวรับนี้ ชนสำเร็จปุ๊บปิดแท่งเทียนเป็นแท่งแดง เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเราก็ sell เห็นไหมสำหรับ time frame เอช โฟร์ เราเล่นอย่างนี้ได้ แต่ถ้า time frame day อ่ะถ้าจะให้ดีรอให้ time frame day กดตัวลงชนรับของ time frame day ก่อนอย่างเช่น แนวรับอ่าแนวรับแรกที่ที่ day จะต้องชนนะ ก็จะเป็นแนวรับนี้ แนวรับแรกที่ day จะต้องชนก็จะเป็นแนวรับนี้ตรงนี้ ปึ๊บตรงนี้เอ่อ daily support แนวรับแรกที่ day จะต้องชนก็จะเป็นแนวรับนี้ เห็นไหม ถ้า เอช โฟร์ มันมีการกดตัวลงมาชน หลบมาชนแนวรับนี้ แล้ว แล้วท้ายที่สุดแล้วชนสำเร็จ แต่ยกตัวขึ้นไม่ชนต้าน เราก็ sell ถูกไหมแต่ถ้าเราจะให้ confirm แบบยกตัวขึ้นไม่ชนต้านจริง แล้วเรา sell เรารอให้มันมาชนรับ day แล้วปิดอยู่ใต้รับ day ให้ได้ก่อนสำหรับ เอช โฟร์ ก็ได้ เพราะว่า day มันอาจจะมีการดึงกลับ เพราะฉะนั้นถ้ามันกดตัวลงมาเนี่ย มันกดตัวลงมาอย่างหนัก มันเบรกลงมาอย่างหนัก เรา buy จากใต้รับนี้ก่อน แต่ไม่ถึงรับนี้ เห็นไหมเรา buy จากใต้รับนี้ไม่ถึงรับนี้ เพราะถ้าท้ายสุดแล้ว day มันมีการดึงกลับ เนาะ ถ้าสุดท้ายสุดแล้ว day มันมีการดึงกลับ เราก็ได้ไม้ buy ที่ดี ถ้ามันดึงกลับเนี่ย แล้วแบบดึงกลับหมดแท่ง แล้ว เอช โฟร์ ก็ยกตัวขึ้นไปล่อ sell ชนต้านเนี่ย ไม้ buy เราก็จะดี แต่ถ้าท้ายสุดแล้ว มันดึงกลับแค่เล็กน้อย แล้วมันก็กดตัวลงมาใหม่ แล้วมันก็ชนแนวรับสำเร็จ ปิดใต้แนวรับได้ใน time frame day ไม้ buy เราต้องปิดเก็บกำไร แล้วเรารอไปหาไม้ sell จากการที่ day มันยกตัวขึ้นไม่ชนต้าน เราก็จะ sell แล้วเนี่ยไม้เนี่ยเราจะปลอดภัย แล้วเราจะไม่โดนเยอะเนาะ ก็ต้องเล่นประมาณนี้ อันนี้คือแนวรับ day ที่อยู่ใกล้ที่อยู่ทับซ้อนกับแนวแนวรับ เอช โฟร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแนวรับสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการชนแนวรับนี้ได้แล้วปิดอยู่ใต้แนวรับนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับที่บ่งบอกเลยว่าโอเค มันจะต้องเปลี่ยนเทรนลงระยะสั้นระยะยาวผมไม่รู้ แต่มันจะต้องเปลี่ยนเทรนลงแน่นอน นะครับก็อาจจะลงมาถึงไส้นี้ของ week ก็ได้ก็เป็นไปได้ถูกไหม ก็คือถ้าสมมติว่ามันปิดใต้แนวรับ day ปุ๊บ พอมันยกตัวขึ้นไม่ชนต้านเราก็ sell แล้วจุดเก็บกำไรก็จะอาจจะอยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นไส้ week ที่อาจจะเอาไว้ย่อเด้ง ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของไส้ week ที่อาจจะเอาไว้ย่อเด้ง เราก็ต้องรอดู ถูกไหมแล้วถ้าท้ายที่สุดแล้วมันมาชนรับปุ๊บแล้วมันชนรับสำเร็จนะสำหรับ day หรือ เอช โฟร์ ก็ได้ ชนแนวรับ สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยคือล่อ buy มาเรื่อยๆแล้วมาชน สองพันเจ็ดร้อย แล้วกดตัวลงมาอย่างหนัก ไม้ sell เราก็ถือรอเลย รอจนกว่ามันจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ใน day ก็ได้ใน เอช โฟร์ ก็ได้ แล้วเราก็ปิดไม้ sell ทิ้งซะ เพราะว่าเราก็จะเก็บกำไรได้แล้วหลากหลายพันจุด อันนี้คือวิธีเล่นที่ถูกต้องและปลอดภัย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทนรอกำไรหลายพันจุดได้ไหม ถ้าทนรอไม่ได้คุณก็อาจจะ กดตัวลงมาพันจุดปิดเก็บกำไรแล้ว พอมัน มีการยกตัวขึ้น เคลียร์ volume ฝั่ง sell อีก คุณก็หาไม้ sell ใหม่ แล้วพอมันกดตัวลงมากดตัวลงมาปุ๊บ แล้วคุณคิดว่าคุณพอใจกับกำไรแล้วคุณก็ปิดเก็บกำไร แล้วจังหวะที่มันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ใหม่ คุณก็ sell แค่นั้นเองคุณก็รอดู แล้วมันจะทุบต่อไหมอีกทีหนึ่งเราก็ต้องลุ้น แล้วถ้าเมื่อมันสร้าง price action กลับตัวแล้วมันยกตัวขึ้น แล้วมันไม่ชนต้านแล้วคุณ sell แต่ท้ายสุดแล้วมันวิ่งไปชนต้าน คุณก็ต้อง cut ทิ้งถูกไหมคุณก็ต้องยอมเสียไม้นั้น ถูกไหมครับ อันนี้คือวิธีเล่นที่ถูกต้องและปลอดภัย แต่ถ้าเกิดว่าคุณ sell มาแล้วสองสามไม้คุณก็ได้กำไรมาแล้วสองสามพันจุดสองสามรอบใช่ไหม คุณก็ไม่ต้องไปเล่นแล้วคุณก็รอก่อน เมื่อไหร่ที่มันมีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy จากข้างล่าง แล้วคุณก็ค่อยดูว่ามันจะสร้าง price action กลับตัวสำเร็จสมบูรณ์ไหม ถ้ามันสร้างสำเร็จสมบูรณ์ปุ๊บ พอมันเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ชนแนวรับที่มันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy คุณก็แค่ buy แล้วคุณก็รอถูกไหมครับ อันนี้คือวิธีเล่นที่ถูกต้องแล้วปลอดภัยด้วย ไม่เสี่ยงด้วย ผมจะพยายามหาจุดที่ไม่เสี่ยงที่สุดให้คุณเล่นเนาะ ก็เหมือนกัน time frame เอช โฟร์ ถ้ากดตัวลงไม่ชนรับ ลอง buy ได้ไหมจริงๆ ลอง buy ได้แต่ก็เสี่ยง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดู เราก็ต้องรอดู เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น ถ้าเปิดแท่งใหม่มาเนี่ยยกตัวขึ้นก่อน ไม่ชนแนวต้านของ เอช โฟร์ เราลอง sell ดู ก็ได้ แต่ก็ต้องรับยอมรับสภาพถ้ามันไปชนต้าน แล้วมันเบรกไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมที่จะ เอส แอล หรือ cut เนาะก็ประมาณนี้สำหรับ เอช โฟร์ สำหรับ Day สำหรับ Week ก็คืออธิบายไว้หมดแล้ว ถ้าจะเล่นก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วผมจะมาอัปเดตในทุกๆวันตามเคยนะครับ ให้ทุกคนได้ฟังและเข้าใจ ส่วนวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ แล้วขอบคุณถ้าหากสนับสนุนผมมาเรื่อยๆ แล้วก็คอยดูคลิปผมอยู่เรื่อยๆ ผมก็จะมีสาระดีๆ อย่างนี้มาให้ไม่ทุกวันก็แทบทุกวันนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ